เฮ้ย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 จริงๆก็ไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่นะวัดดวงมากเลยเนี่ยอันเนี้ยโอ้โหกูมั่นใจใช่ไหมว่าใส่ไปแล้วมันจะไม่หล่นอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วหัวดอกแดกอีกกู สวัสดี KPC KaPae Channel ของแท้ KPC ต้องตัวใหญ่นะครับวันนี้อาจจะแปลกตาไปบ้างนะฮะที่แปะมาจัดรีวิวกันนอกสถานที่นะฮะเพราะว่าของที่แปะจะรีวิววันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าแกะในห้องแมวน้ำน่าจะมีพื้นที่ไม่พอนะฮะคือลองดูแล้วลองแกะแล้วมันใหญ่โตเกินไปนะครับผมอันนี้ไม่ใช่งาน scale 1 ต่อ 1นะไม่มีเงินซื้อนะครับแต่ขนาดเนี่ยนะบอกเลยว่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับขนาดนี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ นี่นะครับแค่กล่องก็แดกขาดแล้วนะ2กล่องใหญ่ๆคิดสภาพนะครับต้องแบกมันขึ้นมาชั้น 5ทุลักทุเลขนาดไหนนะฮะแต่ละกล่องก็ไม่ใช่เบาๆเลยทีเดียวนะครับงานนี้นะฮะเป็นงาน God Enel แบบนั่งนะของค่าย IH Studio นะครับซึ่งแปะก็เพิ่งรู้จากชื่อเต็มของมันนะว่ามันคือค่าย Intinel Heart Studio อ่านผิดขออภัยภาษาอังกฤษแปะติดลบนะฮะรูปร่างกล่องเนี่ยนะคือเห็นว่ากันว่าเนี่ยแพ็กเกจมันอันตรายเหมือนกันก็กล่องนะครับจะมี2กล่องหน้าตากล่องจะเหมือนกันอันนี้แปะวางให้มันเห็นชัดๆนะครับด้านหน้าของมันเนี่ยจะเป็นรูปเอเนลสีม่วงซึ่งเป็นตัว VIP นะฮะกับเอเนลสีฟ้าซึ่งแปะได้ตัวสีฟ้ามานะครับเป็นตัวธรรมดานะแล้วก็จะมีโลโก้ของมันเนี่ยเขียนอยู่ด้านนี้นะโลโก้เนี่ย IH Studio นะครับขอเลี่ยงการอ่านชื่อเต็มก็แล้วกันไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดแล้วก็ด้านข้างเป็นโลโก้เหมือนกันไม่รู้ว่าโลโก้นี่มันอ่านว่าอะไรแต่แปะดูไปดูมามันคล้ายๆอ่านว่าเทพเลยเนาะดูแปลกตาดีสวยงามดีเหมือนกันนะฮะกล่องมีแค่นี้ใหญ่ๆโตๆนะครับก่อนที่จะไปดูด้านในก่อนที่จะไปดูวิธีการประกอบนะฮะฝากกด Subscribe Like Share ให้KaPae Channel สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่างานนี้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนทำให้แปะต้องออกมาถึงข้างนอกนะครับ คือพอได้ยกออกมาข้างนอกก็เพิ่งได้รู้ตัวว่ากูคิดผิดไปหรือเปล่า พอมาดูฟ้าฝนไอ้ฝนแม่งกำลังจะตก นี่ถ้ากูทำคลิปไม่ทันฝนตกนี่กูหอบเข้าของเก็บกลับไม่ทันเลยนะ อ่ะมา เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะนี่คือแพ็กเกจ2กล่องแต่ละกล่องแยกเป็น2ชั้นนะครับมาดูกล่องแรกก่อนนะกล่องแรกชั้นล่างเนี่ยจะเป็นตัวเทพเจ้าสายฟ้าเอเนลนะฮะแล้วก็มีไอตัวน่าจะเป็นผ้าคลุมด้านหลังเนาะมีหัวมังกร2หัวแล้วก็มีตัวหัวของเทพเจ้าสายฟ้านะฮะอ่ะแล้วก็ชั้นบนเนี่ยจะเป็นตัวเอเนลนะฮะชิ้นส่วนปลอดภัยตัวคลื่นพลังเนี่ยที่จะต่อกับฐานเนี่ยค่อนข้างเปราะบางเหลือเกินนะครับผมแต่ก็มาถึงยังปลอดภัยนะ มีหอก2อันนะฮะของเทพเจ้าสายฟ้าดูแล้วเหมือนหอกโพไซดอนยังไงไม่รู้นะเส้นรัชดารู้จักกันดีนะครับมีหัวหอกแล้วกันอะเรียกหัวหอกนะ2อัน มีมือแล้วก็มีป้าย run number ด้วยนะฮะสวยๆเลยนะครับผม Hobbyist Studio อ๋อมันมีชื่อค่ายของมันอีกนี่หว่า Hobbyist Studio นะฮะ42ล็อตไทยป้ายห้างทองทวีชัย5สวยงามเหลือเกินนะฮะ ถือเป็นป้าย run number ที่สวยมากเลยนะตัวนี้แล้วก็ นี่จะเป็นตัวผ้าคลุมที่เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะปลายเดี๋ยวไปต่อกับอันนู้นนะฮะ มีกลองนะครับผมอ่ะกล่องแรกผ่านไปนะ มาดูกล่องที่2กล่องที่2ชั้นล่างโคตรใหญ่นะฮะบอกเลยว่าโคตรใหญ่นะเนี่ยฐานนะครับแล้วก็มีเล็บมังกรมี1มี2มี3มี4นะฮะเล็บมังกรมี4อันนะครับฐานใหญ่มากนะแล้วก็ด้านบนนี่ จะเป็นตัวมังกรนะเนี่ยเป็นตัวมังกรนี่ถ้าไม่บอกนี่คุณว่ากูซื้อดราก้อนชิลิวมาเนี่ย นะตัวมังกรแล้วก็มีพวกคลื่นสายฟ้าเล็กๆน้อยๆนะครับมีกลองสายฟ้ามีผ้าม่วงๆนี่ไม่รู้ทำอะไรนะฮะ บอกเลยนะฮะว่าอุปสรรคในการถ่ายทำข้างนอกนอกจากฝนที่กำลังจะมาก็มีเสียงโดยรอบนะครับยังไงก็ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะฮะอยู่ในห้องแมวน้ำแอร์ไม่เย็นอยู่ข้างนอกลมเย็นดีแต่ว่าถ่ายทำยากมากนะครับผมลมตีไปตีมาผ้าเพ้อปิวนะไหนจะผมเผิมที่เซ็ตมานะครับผมแม่งผิวกระจายอีกนะครับผมอ่ะนอกจากชิ้นส่วนที่เขาให้มานะยังมีโปสเตอร์ให้มาด้วยนะครับสวยงามมากนะเป็นโปสเตอร์ Enel นะครับผมแผ่นใหญ่ทีเดียวนะโอเคให้มาสวยดีนะฮะและสำคัญคือแปะลืมไปว่า ประกอบข้างนอกเสร็จแล้วกูต้องแยกชิ้นส่วนเพื่อย้ายเข้าไปข้างในอีกทำงานหนักกว่าเดิมอีกนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเริ่มแล้วก็ต้องไปให้สุดไปให้จบนะมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบ Enel ตัวนี้กันดีกว่านะครับ เริ่มต้นคือเรานำฐานมาวางก่อนนะฐานเนี่ย สวยงามมากคือรายละเอียด ฐานเก็บมาแบบว่า ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะฮะมีเมฆแล้วก็มี ตัว ระฆังทองนะครับผม โคตรสวยอะตรงนี้จะเป็นไฟ LED นะครับก็เดี๋ยวดูก่อนว่าด้านล่างมันมีอะไรหรือเปล่า อึ๊บ มีด้วยไอ้ยะนี่นะให้ดูแค่นี้พอนะครับ คือตอนแรกเนี่ยสารภาพว่าดูในคลิปของชาวต่างชาติแม่งยกเหมือนเบาอะยกฟึบขึ้นมาโอ้โหแม่งอย่างหล่ออย่างเท่เลย ทำไมกูยกแล้วดูทุลักทุเลยังไงไม่รู้นะฮะอ่ะมีหัวเรือแม็กซิมูอยู่ด้านหน้านะ แล้วก็มีไฟอยู่ด้านบนมาดูว่าเราประกอบไงต่อชิ้นแรกคือฐานชิ้นที่2เท่าที่พอนึกออกนะก็น่าจะเป็นเทพเจ้าสายฟ้านะครับ คือดูตัวมันดิ โคตรหนักอะ แล้วเราก็วางมันเข้าไปตรงนี้ด้านบน ยิ่งใหญ่เหี้ยๆคือแม่งดูอลังการเกินไปอะอลังการเกินกว่าจะเป็นของสะสมอะนะ ยิ่งใหญ่มากนะครับ เก็บรายละเอียดมาดีมากนะฮะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมี Enel มานั่งอยู่ แต่เขาจะทำให้เห็นโดยรอบเลย เนี่ยเป็นฉากที่เห็นโดยรอบเลยนะครับผมมีช่องว่างให้เห็นเมืองทองคำใช่ไหมเมืองทองคำที่อยู่บนเกาะแห่งท้องฟ้าภาคของ Enel นะครับชิ้นนี้น่าจะใช้ฐานหมุนไฟฟ้าไม่ได้มั้งหนักเกินใช้ตัวนี่แหละหมุนเอานะฮะ มีฟองอากาศนิดหน่อยนั่นไงลมมาแล้วเห็นไหม ฟองอากาศนิดหน่อยแต่ก็ไม่ซีเรียสเป็น part ใสนะครับ ชิ้นนี้ ทำยังไงอะ ผ้าคลุมใช่ไหมผ้าคลุม น่าจะประกอบตรงนี้ นี่ตรงแขนนี่กับแขนนี่มีรูอยู่นะครับ หัวเทพเจ้าสายฟ้า รายละเอียดเก็บมาดีมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าตาทรงผมแล้วก็ต้มหูยาวๆของเทพเจ้าสายฟ้าเนี่ยนี่ดูรายละเอียดนะครับสวยงามมาก นะชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ อ่ะใส่หัวเข้าไปนะครับ เอาจริงๆก็กลัวนะ กลัวมือไม่นิ่ง ต่อมาก็ปีกซ้ายปีกขวา น่าจะใส่ตรงนี้แหละเนี่ยมันจะมีช่องอยู่ เนี่ยนะฮะเราก็ใส่เข้าไป สังเกตดู ไม่แน่น ไม่แน่นตรงนี้เนี่ยแนะนำว่า ถ้าใครมีกาวดินน้ำมันนะ ใช้กาวดินน้ำมันช่วยจะดีกว่านะครับ มีสิทธิ์หลุดได้หมุนไปหมุนมาเนี่ยรอยต่อเนี่ยดอกแดกดอกแดกไม่พอเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใส่ อีกด้านหนึ่งเหมือนกันมาดูกันนะฮะเดือยใหญ่เหมือนกันนะอันนี้ นี่กูจะทำยังไงกับลมดีวะเนี่ย ใส่เข้าไป อุ้ยเฮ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 ้ย อันนี้แน่นนะครับเมื่อกี้ ตกใจมากอะเมื่อกี้เผลอกดตรงหูอะ นึกว่ามันจะแป๊กลงไปซะแล้วกู โอเคอันนี้เอาไว้ก่อนรอใส่ตอนจบนะครับเพราะมันไม่ค่อยแน่นต่อไปน่าจะเป็นพี่ก๊อต Enel นะ ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ ใช้หลักอย่างนี้เลยเหรอเสียบเข้าไปดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอพระเจ้าช่วยกล้วยหักมุก ต่อไปก็มือนี้นะครับอุ้ยแม่เหล็กดูนะ แม่เหล็กดีมากเนี่ยแค่มาใกล้ๆเนี่ยนะฮะ ไหลเข้าไปแล้ว ชอบแม่เหล็กตรงนี้ชอบ แล้วก็ทีนี้แม่เหล็กตัวนี้ แม่เหล็กส่วนมือด้านนี้นะครับก็เข้าไปง่ายๆไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ ปัญหาเกิดกับกูอีกแล้ว Enel มันต้องมีนี่ก่อน <laughs> มันต้องมีไอตัวค้อนด้านหลัง จะใส่ไงวะเนี่ย ใส่ในท่าบังคับอีกแล้วกู อึ๊บหนึ่งสองโอเคโชคดีที่มันใส่ไม่ยากนะฮะ เรียบร้อย ต่อมาก็คือหอกโพไซดอนนะครับก็จัดการใส่หอกโพไซดอนเข้าไปมันใส่ยังไงนะมันไขว้ๆใช่ไหม กูใส่ผิดหรือเปล่าวะทำไมมันดูแปลกๆคือจริงๆมันน่าจะได้องศาสวยกว่านี้นะครับแต่ว่ามันดู ตรงเนี้ยใส่ยากไปหน่อยนึงอ่ะอ๋อใช้วิธีหมุนนะครับไอตัวท้ายเนี่ยใช้หมุนเอา นะ ใช้วิธีหมุนเอาเมื่อกี้พยายามยัดไม่ถูกนะฮะใช้วิธีหมุนเอาโอเคหมุนได้ทั้งสองอันนะครับสวยๆก็ต้องขึ้นมาข้างบนหน่อย โอเคอย่างนี้ น่าจะประมาณนี้นะฮะเสร็จ ซะเมื่อไหร่ ยังมีมังกรอีกมังกรโดยรอบ ยังไม่หมด Enel กูมีไอตัวโบน้ำเงินนี่อีกนะฮะแล้วโบน้ำเงินนี่แม่งอยู่ด้านหลังอะลำบากกูอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเชี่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 ยเฮ้ยเชี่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 ย ไม่เป็นไรใช่ไหม โอเคโชคดีที่มันไม่ยากนะฮะ ปึ๊บ เนี่ย ดูเนี่ยโคตรมังกรนะฮะมันอยู่ตรงไหนล่ะน่าจะอยู่ตรงนี้หนึ่งชิ้นส่วนมันจะมีตัวเดือยตรงนี้ใช่ไหมฮะ โอเคน่าจะอยู่ทางนี้เดาว่าตรงนี้ เดานะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่มีตรงอื่นแล้วนะ อย่างนี้เหรอ ไอ้ยัดเป็ดเทศ มึงจะอลังการไปแล้วพวกคุณเอ้ย ชิ้นเล็กอันนี้นะครับผม เข้าตรงนี้ง่ายๆนะฮะ แล้วก็จะมีอยู่ชิ้นหนึ่งมันจะมีรูต่อแขนมังกรอยู่ไหนวะ รูต่อแขนมังกรอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งรู แล้วก็ตรงนี้สองรูนะแม่เหล็กมันจะดันกันถ้าเกิดไม่ใช่นะฮะ ใช้วิธีนี้แหละ อันนี้ใช่นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งข้าง ใช่ป่าวะน่าจะใช่แหละโอเคนะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนใหญ่อีกหนึ่งชิ้นนะครับ มีรูตรงนี้นะเราก็ต่อเข้าไปนี่นะฮะ คือแม่งยิ่งใหญ่อลังการมากอะ และคิดสภาพเดี๋ยวกูจะต้องย้ายจากตรงนี้นะเข้าไปเก็บไว้ในห้องแมวน้ำ ก่อนจะประกอบหัวมังกร ขออธิบายนิดนึงก่อน คืองานเนี้ย มันมีตัว VIP ใช่ไหมมันจะเป็นตัว VIP สีม่วงๆนะฮะราคามันเคยดีดขึ้นไปถึงประมาณ 80,000 นะแต่ตัวเนี้ยราคาก็ใช่ย่อยแหละอยู่ประมาณ 20,000 นะครับซึ่งแปะไม่มีตังค์ซื้อหรอก 20,000 อ่ะนะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะฮะพอดีว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนเกิดของแปะนะสิงหาคมนะครับแปะก็มีลางสังหรณ์ว่ากูน่าจะดวงดีลองจับเบอร์ดูนะฮะเพจที่เปิดจับเบอร์งานนี้เนี่ยก็คือเพจลุงแรรี่ Special Model นะครับต้องขอขอบคุณเพจนี้ด้วยนะฮะเปิด15เบอร์แปะ จัดไป1เบอร์นะครับเพจที่เปิดเบอร์เนี่ยส่วนมากเขาชอบหมุนกันตอนกลางคืนบางเพจหมุนกันเที่ยงคืนลุงเลรี่นี่น่าจะประมาณ4 ทุ่มแปะหลับตั้งแต่2 ทุ่มนะครับก็กะว่าช่างมันซื้อทิ้งๆไว้นะมีโทรศัพท์เข้ามาคุณโทรศัพท์ขึ้นมาสวัสดีครับ Enel ได้เข้าชิงตอนนั้นนี่งัวเงียงัวเงียอะไรนะฮะ Enel ได้เข้าชิงอะไรชิงชิงนะ Enel ได้เข้าชิงครับผมจะวัดหรือจะหารตอนนั้นเนี่ยคือคนมันเพิ่งตื่นอ่ะคนมันเพิ่งตื่นก็วัดครับวัดวัดตอนแรกคิดว่าเขาถามชื่อชัยวัฒน์ครับชัยวัฒน์ชัยวัฒน์อ๋อวัดเหรอครับพี่ได้วัดครับคืออธิบายก่อนว่าบางเพจในเวลาเขาเข้าชิงเหลือ2ลูกสุดท้ายเขาก็หมุนให้เลยหมุนเลยว่าเนี่ยใครอยู่ในกรงล้อก็ได้ไปนะฮะแต่บางเพจเขาจะบอกว่าโทรมาสอบถาม inbox มาสอบถามก่อนว่าจะวัดหรือจะหารวัดก็คือว่าวัดกันไปเลยวัดกันไปเลยนะว่าคนไหนจะได้ส่วนหารเนี่ย2คนสุดท้ายหารเงินกันของนี้มูลค่าสมมติของนี้มูลค่า 30,000 หักค่าเสียหักค่าใช้จ่ายนิดหน่อยอาจจะได้คนละประมาณ 14,000 500 14,000 อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งตอนนั้นเขาก็ถามมาพี่ครับวัดหรือหารวัดหรือหารครับครับชัยวัฒน์ครับชัยวัฒน์ครับเรียบร้อยโผล่มากลายเป็นวัดไปซะอย่างนั้นนะฮะไหนๆก็ตื่นแล้วก็นั่งดูไปดูมายี่เปิดเพจที่เขาไลฟ์หมุนอยู่อะหมุนบิงโกอยู่อะเหลือ2ลูกสุดท้ายนะครับเบอร์8แปะจำได้แปะซื้อเบอร์8อีกเบอร์หนึ่งเข้าชิงแปะขอโทษแปะจำไม่ได้ของใครแล้วก็เบอร์อะไรนะฮะไอ้เหี้ยเอ้ยแปะอยู่ในรูนะแปะอยู่ในรูแปะอยู่ในวงนะโผล่มาไหลกิ้งออกมาเป็นเบอร์ของคนอื่น8อยู่ในรู8อยู่ในวงล้อบิงโกครับสุดท้ายแปะก็ได้งานนี้มานะฮะต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมลุงแรรี่ Special Model นะฮะลองไปเล่นดูได้นะครับผมที่แปะพูดถึงเรื่องเพจก่อนเพราะว่างานนี้มีตำหนินะครับแปะเปิดออกมาแล้วหัวมังกรมีรอยกาวไว้ที่ลิ้นนะครับมีรอยกาวที่ลิ้นนะ ทั้งสองหัวเลยนะครับแปะก็ทักไปถามลุงแรรี่ว่าลุงครับของมีตำหนิทำยังไงดีเขาพูดจาดีขอโทษขอโพยมาอย่างดีว่าผมลืมเช็คไปผมไม่รู้เลยว่ามันมีตำหนิเดี๋ยวจะรับผิดชอบซ่อมให้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ Messenger วิ่งมาเอาหัวมังกรเนี่ยไปส่งให้ช่างซ่อมนะครับก็เลยบอกก่อนว่าบริการดีประทับใจนะฮะก็คงจะเป็นลูกค้ากันต่อไปยาวๆนะครับ ถึงไหนแล้วว่ากู ใส่หัวมังกรใช่ไหม มา จริงๆก็ไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่นะวัดดวงมากเลยเนี่ยอันเนี้ย โอ้โห กูมั่นใจใช่ไหมว่าใส่ไปแล้วมันจะไม่หล่นอ่ะ อ้าว หัวหักเหรอเนี่ยมีตรงนี้มีหักอีกหน่อยนึงนะฮะไหนๆจะส่งหัวไปซ่อมแล้วฝากซ่อมตรงนี้ให้ด้วยแล้วกันนะฮะ มีเพิ่งมาเห็นตรงนี้มีตำหนิหน่อยนึงแล้วก็ใส่หนวดเข้าไปนะครับ โอ้ยโอ้โหเอาว่ากูไม่ใส่แล้วกันหนวดมังกร คือ <laughs> ไม่มีความสามารถจริงๆในการใส่นะฮะ อ่ะ ละไว้ในสารเข้าใจนะ ว่ามันจะมีหนวดมังกรไอ้เหี้ยแล้วหัวดอกแดกอีกกู งานนี้ไม่น่าเหมาะกับการเอามังกรใส่โชว์มั้งกูว่าหมุนไปหมุนมาล่วงไปนี่ชิบหายเลยนะกูเอ้ย งั้นใส่หัวล่างก่อน อ่ะอันนี้นะครับใส่หัวล่างเข้าไป นี่อันนี้ก็มีตำหนิเหมือนกันลิ้นเบี้ยวนะฮะ เอาว่าชิ้นนี้นะกล้าบอกเลยว่ามันจะเป็นหนึ่งในงานที่โหดร้ายทารุณมากนะครับ อ่ะ นี่นะฮะก็แผ่น plate ที่บอกว่าเป็นป้าย run number สวยๆเลยนะฮะตัวนี้แล้วก็อะแดปเตอร์ที่บอกไม่มีปลั๊กไฟเดี๋ยวคงต้องเข้าไปดูปลั๊กไฟด้านในนะฮะมังกรหัวนี้นี่ปัญหาเยอะมากเลยเนี่ย อันนี้ก็หักกาวไว้อีกอ่ะนี่อันนี้ตรงนี้หักตรงนี้กาวทำไมเยอะจังเลย เดี๋ยวส่งไปซ่อมทีเดียวก็แล้วกันนะฮะส่วนอื่นดูแล้วไม่มีปัญหานะครับผมไม่มีร่องรอยอะไรนะและสำคัญคือ ไอรูเสียบไฟมีอยู่ตรงไหนวะ เฮีย มันมีสวิตช์ไฟอยู่ด้านใน แล้วจะเปิดไงอ่ะอีแม่ย้อยมีถ่านอยู่ด้านใน จะเข้าไปเปิดยังไงวะ มึงบ้าปะเนี่ยใส่ไว้ตรงเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะถ้ามันมีสวิตช์อยู่ทางนี้ใช่ไหม ตัวอะแดปเตอร์มันก็ต้องอยู่แถวๆนี้แหละ รูเสียบอะแดปเตอร์มันเหรอ อยู่ไหนวะ
A few moments later.
สรุปคือหาไม่เจอนะครับว่ารูอะแดปเตอร์มันเสียบตรงไหนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาวิธีให้ดูนะถ้าหาเจอเดี๋ยวจะเอาภาพตอนเปิดไฟใส่ไว้ท้ายคลิปนะฮะ งานนี้มา รีวิวกันแบบคร่าวๆรีวิวงานนี้นะฮะ เริ่มจาก detail ก่อน detail เนี่ย detail ฐานแปะให้เลยอลังการมากนะส่วนก้อนเมฆนึกถึงงานลูฟี่โกปีเตอร์เลยนะฮะก้อนเมฆแบบเดียวกันเลยคล้ายๆกันเลยดูสวยดีฐานด้านในสวยงามมากไอเมืองทองคำเนี่ยสวยจริงๆต้องยอมรับนะครับแล้วก็ขึ้นมาข้างบนเนี่ย ตัว Enel ก็ดูมีความเป็น Enel เอาว่า Enel ดูไม่เด่นไปเลยอะนะเพราะว่ามันมีเอเทพสายฟ้าใหญ่ๆนะครับ หน้าตาของเทพสายฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับงาน Black Pearl ไม่เอา JM นะเพราะ JM ยังไม่เคยสัมผัสแต่ว่าเคยไปดูตัวจริงมาที่ VJC Tower นะครับถ้าถามใจแปะนะแปะชอบเทพสายฟ้าตัวเนี้ย มากกว่าของ Black Pearl อีกนะเพราะว่ามันดูใหญ่กว่าดูเทอะทะกว่านะตัวมังกรเนี่ยชอบของ Black Pearl มังกรอันนี้ดูแบบว่ามังกรง่อยๆไปหน่อยนะฮะส่วนท่าโพสเนี่ยแปะชอบมากตัวนี้ท่านั่งดูทรงพลังแล้วก็เทพสายฟ้าดูแบบดูไม่เบื่อเทพสายฟ้าตัวอื่นที่แปะเห็นมันก็จะเป็นท่านี้ท่าประมาณนี้ อันนี้มันดูแบบไม่ค่อยเคยเห็นค่ายไหนทำเป็นแบบนี้นะฮะเทพสายฟ้าก็สวยดีตัวนี้ แล้วก็เรื่องจุดประกอบมีทั้งดีและไม่ดีแรกๆมาพวก ไอ้ผ้าตัวเอเนลประกอบดีแต่มังกรเนี่ยกับพวกเนี่ยหนวดเนี่ยไม่สามารถจริงๆคืออยู่ยาก แล้วก็ไอ้ผ้าด้านหลังที่แปะบอกมันจะดอกแดกดอกแดกหน่อยนะฮะ จุดประกอบก็ต้องดูอาจจะต้องใช้กาวดินน้ำมันในการช่วยนะครับ แล้วก็หนวดเนี่ยหนวดมังกรไม่กล้าใส่กลัวหล่น นะหัวมังกรยังมินเม่เลยเดี๋ยวไปส่งซ่อมก่อนนะครับน่าจะได้ มังกรที่สวยงามกว่านี้นะฮะโดยรวม ชอบเพราะว่าได้มาราคาไม่แพง <laughs> ได้แบบจับเบอร์นะฮะ วันนี้ ประกอบเอเนลของค่าย Lobby Yeast ละกันอะ จำชื่อค่ายไม่ได้มันเขียนตรงนี้ Hobbyist Studio นะครับก็ทุลักทุเลไปบ้างประกอบ outdoor นะนึกว่ามันจะสบายมันสบายแค่สถานที่แต่ว่าธรรมชาติไม่เป็นใจนะฮะก็วันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก่อนจากกันไปก็ขอฝากไว้หนึ่งคำคมนะฮะได้เข้าชิงหมุนเบอร์ต้องวัดดวงแต่ถ้าอยากได้เธอมาควงต้องกล้าวัดใจไปขอไลน์นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ